มาดูข้าวค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ นาปีเริ่มออกรวงแล้ว คลิปนี้ถ่ายวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ตรงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ หนึ่งศูนย์ห้า นาปี ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะคะทุกคน พอเขาเริ่มออกรวงแล้วนะคะ ก็นับไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ ข้าวพันธุ์นี้จะเป็นข้าวไวต่อแสงนะคะ จะเริ่มออกรวงตั้งแต่วันประมาณวันที่สิบ ตุลานะคะ เริ่มเก็บเกี่ยวก็ประมาณวันที่หนึ่งเดือน หลังจากเขาออกรวงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นกันต่อค่ะ แปลงนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะทุกคน วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะทุกคน แดดแรงมาก แปลงนี้ก็เริ่มออกแล้ว
ช่วงนี้นะคะ ฝนยังตกอยู่แล้วก็ยังมีน้ำในปริมาณเยอะอยู่นะคะ เรามาดูแปลงข้าวนะคะ แล้วเราก็มาเปิดน้ำออกด้วยนะคะทุกคน เปิดน้ำให้เขาไหลลงมาด้านล่างนะคะ เวลาที่ข้าวสุกนะคะ เขาก็จะน้ำก็จะได้น้อยลงเนาะ ข้าวล้มก็จะได้ไม่ล้มใส่น้ำนะคะ วันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ถ่ายวันที่ยี่สิบนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ่ายคนละวันกับช่วงต้นคลิปนะคะ วันนี้มาเปิดน้ำออกค่ะทุกคน มาปล่อยน้ำออกจากนาเนาะ เพราะข้าวออกรวงแล้วเดี๋ยวเขาหนักรวงแล้วเขาจะล้มนะคะ เราก็เปิดน้ำออกเลยนะคะวันนี้ก็พามาเดินชมแปลงข้าวหอมมะลินะคะ ที่กำลังออกรวงสวยๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ